สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC เลือดอีสานทุกท่าน มื้อนี้ น้องชายมายามน้องยอดสุทธินันท์
สุดหล่อครับ
น้องยอดสุทธินันท์เฟซบุ๊ก ยอดสุทธินันท์
สุทธินันท์ สุวรรณวงศ์
สุวรรณวงศ์ครับ
ชื่อเล่นและชื่อจริงและนามสกุล
ชื่อเล่นและชื่อจริงและนามสกุลจริง <laughs> บ่ปลอมผู้ใดมาตัว
<laughs> บ่ปลอมบ่ปลอม
ก่อนอื่นแนะนำครับยอดเป็น อดีตมือเบส ของวงเสียงอีสาน ของคุณแม่ใหญ่นกน้อยเสียงอีสาน เป็นน้องคนหนึ่งที่ฝีมือการเล่นเบสบ่ธรรมดาครับ
ซุมื้อนี้ลืมแล้วครับ
ซุมื้อนี้ลืมเบิดแล้ว <laughs> แล้วก็ ยอดเป็นนักร้องนักดนตรีที่ร้านฝากร้านด้วย
น้อยก็หนึ่งกลางทุ่งกุมภาวาปีครับผมของพี่มด
ครับ บริหารงานโดยพี่มดพี่เทพ
ครับ
นะช่วยๆกัน
มีสาขาหนึ่งและสาขาสอง
ไอพีแหละครับ สาขาหนึ่งนะสาขาหนึ่งก็อยู่ในเมืองอุดร
สาขาหนึ่งในเมือง อุดร
อยู่หม่องใดก็
ครับเส้นรอบเมืองครับเส้นรอบเมือง
เส้นลำเมืองอุดร
ครับ
ฝากด้วย
ครับแล้วก็สาขาสองก็คือของเฮียเทพนะครับอยู่ที่กุมภาวาปีนะครับตลาดกลางทุ่ง
เอานั้นมาดูน้อง ตลาดกลางทุ่งกุมภาวาปี
นะครับ ก่อนที่จะถึงปตท.
ครับ
ครับผม
มีคอนเสิร์ตเรื่อยๆด้วยครับบางหันนะล่าสุดก็มีคอนเสิร์ตคาราบาวหรือเปล่า
ครับ
คาราบาวผมก็ไปเบิ่งมา
แล้วก็คอนเสิร์ตที่โด่งดังทุกวันก็เป็น
ครับ
คอนเสิร์ตยอดสุทธินันท์ครับ
เต้เขาโกจะคอง แล้วก็อีกบ่โดนครับน้องยอดสิมีผลงานที่ผมเป็นคนแต่งเพลงให้
ครับขอบคุณครับ
ที่ไอ้ไส้แต่งให้น้องร้อง ประมาณ 2-3 เพลงอยู่ครับแล้วก็ ผมพยายามผลักดันให้น้องยอด สร้าง YouTube ขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ยังหาคอนเทนต์ยังหาจุด ขายของยอดอยู่และจังใดถ้าสร้างเราผมก็สิ พามาให้ FC รู้ใจที่หนึ่งในช่องของเลือดอีสาน นะครับแล้วก็สิมีน้องไส้คนหนึ่งซึ่งเป็นทหารน้องอันณัชกิจเนาะน้องอันน้องรักอีกคนหนึ่งซึ่งเขาร่วมกลุ่มกันเล็กๆน้อยๆครับคนเป็น
ครับพี่อัน
แคนแน่เป็นพิณแน่เป็นกีตาร์แน่เป็นคีย์บอร์ดเป็นอย่างแน่คือมา
ครับเป็นเราเป็นเบียร์เป็นโซดาเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็ดีอยู่ละ อันนั้นก็ดีอยู่ แล้วก็เดี๋ยวสิมีงานดีๆที่แบบว่าผมก็สิแต่งผมมีเพลงที่แต่งไว้แล้วก็มีน้องอันแต่งไว้ น้องนุ่งเงินต้องไว้แล้วก็เฮาสิมาเล่นกันเพื่อสิมาให้ไทยพี่น้องเฮาไทยเหลืออีสานเฮามารู้จัก ครับบ่รู้ว่ามันสิไปไกลฮอดไสแต่ว่า คือว่าถ้ามันเฮ็ดแล้วพวกผม ดีกว่าอยู่ว่างๆดีกว่าสิไปหา มั่วทางอื่นก็ดีกว่านะผมว่าแล้วก็ที่มาหากันบ่แม่นว่า มาโดยมามั่วช่วงโควิดยังมันเพราะว่าเฮาอยู่ใกล้ๆกันครับบ้านผมกับบ้านยอดอยู่
ครับป้องกัน ส่วนหน้าติดกันครับส่วนหน้าติดกันบ้านสอหลอกับบ้านโนนสะอาดครับ
สนนาติดกันอยู่ใกล้ๆกัน ครับ
ส่วนหน้าติดกันกับขวมทงหน้ามาหากัน
ครับแล้วก็พวกเราปลอดภัยเพราะพวกเราไม่ไปไหนเลย
ครับ
<laughs> มีแต่ไปหน้ากับมาบ้านไปหน้ามาบ้านครับ
ครับแต่ว่าส่วนมากไทยบ้านสีซาว่าโอ้ยซุ่มนักดนตรีนี่ กลุ่มเสี่ยง ไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ผมไม่ได้เป็นนักดนตรีเด้อผมเป็นชาวนาผมเป็นชาวนา
ตรวจเรียบร้อยนะครับเขาแง่ดัง แง่ดังเรียบร้อยแง่ข้อเรียบร้อยครับ
อ่ะมื้อนี้เฮาว่าสิมาเล่นเพลงที่เพิ่งแต่งใหม่ล่าสุดครับชื่อเพลงว่า ลมฮัก ลมฮักลมฮักวงเล็บ ชั่วนิรันดร์
ลมหักเลือดอีสาน
ครับ ลมอีหยังพัดมาทางฝ่ายกำแดนดงพงป่าพัดเอาใจผู้ข้า ปิ่นควมป่าเขา ควมกำแพงสูงใหญ่และความเศร้า ควมเรื่องราวเลวร้ายมากมาย ก็จากว่าลมอีหยังนอพัดคนคนหนึ่งมาทางอายควมน้ำลุยไฟพัดเอาใจดวงนั้น คุยรวยอวยมา ควมเวลาผู้คนเป็นล้าน ควมวันวานพาให้เฮามาพอกัน ลมอีหยังนอ ฉันเดินทางมาครึ่งชีวิตเพื่อออกตามหาความรักแต่สุดท้ายก็จากไป ฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไรทุ่มเททำดีแค่ไหน ยังไงก็เจ็บอยู่ดีพอแต่ลมพัดตองใบไม้โบกวิวโว ใบโพใบบักมีนี่มันลมความหักดีๆที่พัดเธอเข้ามา ลมความหัก ลมความหัก ก็จากว่าลมอีหยังนอพัดคนคนหนึ่งมาทางอายควมน้ำลุยไฟพัดเอาใจดวงนั้นคุยรวยอวยมา ควมเวลาผู้คนเป็นล้าน ควมวันวานพาให้เฮามาพอกัน ลมอีหยังนอ ฉันเดินทางมาครึ่งชีวิตเพื่อออกตามหาความรักแต่สุดท้ายก็จากไป ฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไรทุ่มเททำดีแค่ไหน ยังไงก็เจ็บอยู่ดีพอแต่ลมพัดตองใบไม้โบกวิวโว ใบโพใบบักมีนี่มันลมความหักดีดีที่พัดเธอเข้ามา ลมความหัก ลมความหัก ต่อจากนี้ฉันจะกอดเธอไว้จนกว่านาทีสุดท้ายไม่ยอมเสียเธอไป ต่อจากนี้ฉันจะกอดเธอไว้จนกว่าสิ้นลมหายใจจนกว่าจะตายไปจากกัน ชั่วนิจนิรันดร์ ชั่วนิรันดร์ ชั่วนิรันดร์ ชั่วนิรันดร์
เดาครับเดาเดาเดา ด้นสดด้นสด
เอาซื่อๆหรอก บ่รู้ว่าจักเทคเราได้ผมนั่งนี่ เหน็บกินครับภาษา ไทยว่าเหน็บกินภาษาบ้านผมว่าเกี่ยวกินตีน
เป็นเพลงที่
เพิ่งแต่งมา
ในครับในภาษาดนตรีนี่สำหรับนักดนตรีนี่ของพี่ตีนี่เป็นเพลงที่ฉีกแล้วก็อิมพรไว้ได้ยากนะครับแต่ว่าไม่ผิดเป็นเพลงที่ถูกตามหลักทฤษฎีนะครับแต่ว่า เป็นเพลงที่ถ้านักดนตรี อิมพรไว้ได้ยากนะครับบางคนที่ชินกับคอร์ดธรรมดา
โอเคครับ โอเคขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแล้วก็ฝากอย่าลืมน้องยอดสุทธินันท์
ครับขอบคุณครับ ครับสุดหล่อครับ
ติดตามในที่ Facebook ชื่อ
ยอดสุทธินันท์สุวรรณวงศ์
ยอดสุทธินันท์สุวรรณวงศ์มี
ครับ
งาน cover ดีๆอยู่ ในเฟซเลยจักน้อยเดี๋ยวจะให้น้อง cover หลายเพลงแล้วก็เพลงที่ผมแต่งอย่างลงในช่อง YouTube อาจจะเป็นช่องเลือดอีสานหรือ ให้น้องสร้าง YouTube ใหม่
กำลัง
ยังไงก็
ซื้อโทรศัพท์ครับ
ครับจังใดก็ฝาก FC พี่น้องเลยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ